ตัวเป็นเสื้อนะคะ แล้วก็เป็นผ้าคลุมไหล่หรือผ้าผ้าดิบผ้าฝ้ายอย่างเงี้ยนะคะผ้าฝ้ายที่เอามาเนาะแล้วทีนี้ เราขั้นตอนแรก เอาวัตถุดิบก่อนเนาะหนึ่งก็จะมีผงซักฟอก ผงซักฟอกนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็
แฟบได้ไหม
แฟบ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 ค่ะ
หลายยี่ห้อหลายยี่ห้อ
ค่ะแล้วก็จะมี เดี๋ยวเริ่มแล้วแล้ว ฟิล์ม ฟิล์มนะคะ ฟิล์มถนอมอาหาร แล้วก็
ผ้ายาง
ผ้ายางห่อ
ห่อเห็ด
ห่อเห็ดค่ะ
คุ้มเห็ด
ค่ะ
แม่ผ้ายางเห็ดนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ
สารส้ม
สารส้ม
สารส้มนะคะ ค่ะโซเดียมบวกกับเบกกิ้งโซดานะคะ ค่ะ แล้วก็ทีนี้สี อะไรนะท่อ พี วี ซี ท่อ พี วี ซี นะคะเนี่ยมีเสียง หนังยางค่ะหนังยางนะคะ
อันนี้ คืออุปกรณ์
อุปกรณ์ในการเตรียมนะคะ แต่พื้นที่ค่อนข้าง คุณครูก้องบอกว่าค่อนข้างใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ต้องใช้น้ำปริมาณมากๆ แนะนำให้ไปทำที่บ่อหรือที่นา หรือมีสถานที่ที่กว้างๆนิดนึงนะคะ แล้วทีนี้ในส่วนของการเตรียม การเตรียมก็จะมี ขั้นตอนแรกเราเอาผ้าที่ได้มาต้องเป็นผ้าสีขาวนะคะ การการย้อม eco print ก็คือใช้จากใบไม้สีเป็นธรรมชาติเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แล้วก็สองในส่วนของการ การห่ม ใบไม้ที่ไม่ให้สีสันไม่ได้ออกสีแต่มาเอาเอาลวดลายของใบไม้รูปลักษณ์ของลักษณะของใบไม้ที่มันมีความสวยมาสร้างคุณค่าของผ้าที่เราต้องการ แล้วทีนี้ขั้นตอนแรกก็เอาผ้าตัวนั้นมาซักด้วยผงซักฟอกล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เหมือนเราซักผ้าเนี่ยแหละค่ะ เสร็จแล้วก็ไปตากให้แห้งนะคะ
ไม่แห้ง
มันมาดมาดใช่ไหมคะแม่มันมาดค่ะแห้งมันมาดเห็นไหม
เห็นไหมนี่แหละนี่แหละ
นี่นี่
จะได้จำไว้พร้อมกันช่วยกันช่วยกัน
ค่ะแห้งหมาดมาดเสร็จแล้วก็ค่อยเอา เอามาต้มค่ะ จำได้แค่
แค่นี้
ต้มเพื่อให้
มันดูดสี
ให้ดูดสี ค่ะ
ต้มครับ
ต้มกับ ใส่หม้อนี่นะ
กับสารส้ม สารส้มก็ต้องเป็นสารส้ม ที่
อันนี้บอกครับ
พูดหมอพูด
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
อ๋อน้ำเปล่าแล้วก็ใส่โซเดียม
น้ำสิบลิตรกับโซเดียม ร้อยห้าสิบกรัม แล้วก็สารส้มใส ร้อยห้าสิบกรัมต้ม แล้วก็นำผ้าที่ตากไว้ซักผงซักฟอกนะนำมาต้มสามสิบนาที
ต้มสามสิบอ่าต้มสามสิบนาทีอ่า ถึงต้มสามสิบนาทีก่อน
อะไรอ่ะ
ตอนนี้เราถึงต้มสามสิบนาทีนะครับ โดยไอโซเดียมกับสารส้มใสเนาะต้มสามสิบนาที
ซึ่งไอ้ตรงนี้มันคือสารติดสี
จ้ะมันจะช่วยมันจะช่วย
อ๋อ จะช่วยให้
จากใบไม้
ใบไม้มาติดกับเสื้อของเรา
เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สีใดๆทั้งสิ้น มันจะออกมาจากใบไม้เลยคือสาร
เหมือนเหมือน
นี่มันจะ
เหมือนสารจะดูดสีดูดสีเข้าไปในเสื้ออ๋อ
ทุกอย่างต้องพอดีเลย
มีความพอดี ถ้าบ่พอดีถ้าเกินไปเฮ้ยอยากให้มันออกละลายใส่สารส้มละลายเสื้อเราอาจจะผุได้มัน
อ๋อมันมันเยอะมันกัด
กัดเนื้อผ้าเลย
หนึ่งนะครับ น้ำสิบลิตร
อืมน้ำสิบลิตร
ร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็สารส้ม
โซเดียมร้อยสิบกรัมสารส้มร้อยห้าสิบกรัม
เท่ากันนะครับสิบร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบนะครับผมแล้วสามสิบนาที แล้วก็ต้มมาปุ๊บต้มแล้ว
ค่ะยกขึ้นปั้นหมากเอ่อบิดหมากแล้วก็
บิดหมาก
ตากอะไรเนี่ยคุณอารยา
มาแห้งแล้วก็เตรียมวางดอกไม้ไปไหม้เดี๋ยว
อันใส่กันแล้วก็ถุงยางมา